สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูมินิเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในหน่วยแรกรับประทับใจค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่อง การกล่าวคำทักทายค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้นะคะครูมินนะคะก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง ยินดีที่พบกัน มาให้เด็กๆ ได้เต้นไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆ อย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สนุกกันไหมคะเด็กๆ มีใครเต้นตามคุณครูได้บ้างคะ เต้นตามคุณครูกันได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆนะคะมาโรงเรียน เด็กๆก็จะต้องทักทาย โดยกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ เด็กๆก็จะต้องพบคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา หรือคุณยายนั่นเองค่ะ เรานะคะก็จะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เมื่อมาถึงโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะต้องพบกับคุณครูในห้องของเรา หรือคุณครูในโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆก็จะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆ แล้วเมื่อถึงเวลากลับบ้านนะคะ ก็จะต้องมีผู้ปกครองมารับกลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ ลุงป้าน้าอา เมื่อเด็กๆนะคะพบหน้าเด็กๆนะคะก็จะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นั่นเองค่ะเด็กๆ การบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูมิ้นนะคะให้เด็กๆ อัดคลิปวิดีโอ กล่าวคำทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แล้วส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมิ้นขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย